สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายยามเช้าก่อนไปทำงานของวันที่ 30 สิงหาคม 2567 ป๊าด ใกล้ๆ สิสิ้นเดือนแล้วเด้นี่ ดีใจนำหลายๆ คนที่กำลังรอคอยสิ้นเดือนนะคะ คุณครูแมวเหมียวกำลังเตรียมตัวที่จะไปทำงานยามเช้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกเนาะ กะให้กำลังใจสำหรับวงของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ มื้ออื่นจะเป็นมื้อหยังก็เปิดฤดูกาลแรกนะคะ คุณครูแมวเหมียวก็ไปปูสาดรออยู่ในอันกลุ่มปิดแล้วล่ะเนาะค่ะ ก็ให้กำลังใจว่า หนึ่ง อย่าให้ฟ้าฝนเป็นใจเด้อ ฟ้าเปิดเนาะ <laughs> ฟ้าเปิดให้สว่าง อย่าให้มีฝนขัดขวางการแสดง จะได้ให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีได้เข้าไปเบิ่งอย่างจุใจนะคะ ก็ให้กำลังใจสู่คู่สู่คนค่ะ เข้าไปเบิ่งเพิ่นซ้อมใหญ่มื้อวานนี่ ก็เห็นการเปิดตัวของศิลปินทุกสู่คู่สู่คน โอ้ อลังการงานสร้าง หลายๆ คนก็มาคอมเมนต์ว่าสีนักร้องบ่แมทช์กันกับหยังก็ ไอ้หยังก็บ่เด่นจั่งซี้นะคะ อันก็คือการฝึกซ้อมเนาะ เฮาก็ต้องเข้าไปเบิ่งแบบนี้ละว่าจุดเด่นจุดด้อยตรงใด เพิ่นก็สิได้เอาไปปรับปรุงในมื้อวันเปิดวงจริงนะคะ เห็นน้องก้อยชาลินีก็โอ้ นะคะ เป็นหยังก็ในบทเพลงสามคนมันฮ้องนำกันเนาะ เรื่องของพระอภัยมณีนะคะ ในกลอนลำพวกนั้นนะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจ น่าติดตามนะคะ ก็รอเบิ่งรอชมนี่แหละนะคะ อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะคะ ก็ธรรมดา เพราะว่าบ่ทันได้เอาจริงนั่นล่ะ เขาถึงบอกว่ามีการซ้อมใหญ่ ซ้อมใหญ่เพื่อที่จะให้ผลงานที่ออกมานั้นหยังก็ดีที่สุดเนาะค่ะ มีจุดใดบกพร่อง เบิ่งมุมใด ถ่ายมาแล้ว ย่างบนเวทีอยู่ตรงตำแหน่งใดนะคะ จึงจะเหมาะสม เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าจะให้มันดี เฮาก็ต้องมีการฝึกซ้อม อันนี้ก็ทำถูกต้องแล้วเนาะค่ะ สำหรับทีมแดนเซอร์ก็อลังการงานสร้างเนาะ สีสันละลานตานะคะ สดใส แล้วก็เว้าง่ายๆ คือมันเป็นวงใหม่ เสื้อผ้าชุดหยังก็มาใหม่ เพราะฉะนั้นความอลังการนี่ก็ต้องทันสมัยอยู่แล้วนะคะ ก็รอเบิ่งรอชมว่า เมื่อถึงมื้อจริงแล้ว แสงสีเสียงดนตรีต่างๆ ที่เพิ่นกำลังเบิ่ง กำลังพิจารณาว่าจุดบกพร่องตรงใด สิเป็นแบบใด นี่ก็สิ่งที่เฮาต้องเข้าไปชื่นชมเพิ่นเนาะ ก็ให้กำลังใจ แล้วก็ทางทีมงานเพิ่นก็สิได้ปรับปรุงแก้ไขในมื้อนี้ละเนาะ ทุกคนก็ต้องเข้าฮู้จักแล้วว่าจุดบกพร่องมีตรงใดแน่นะคะ นี่ก็คือเรื่องธรรมชาติ เหมือนคุณครูจะพาเด็กน้อยไปแข่งขันวิชาการหยังก็คือกัน ก่อนจะไปแข่งจริง ก่อนจะไปเอาคะแนนจากกรรมการ ก็ต้องมีการฝึกซ้อม มีซ้อมใหญ่ มีจุดบกพร่องตรงใด เฮาก็ไปปรับปรุงไปแก้ไข แม่นบ่ล่ะคะ นี่ก็คือสิ่งที่ควรพึงปฏิบัติ บัดห่านี่เห็นอีกตอนกลางวันเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ไปครอบครู ไปไหว้ครู แม่นบ่คะ ศิลปินแต่ละคนก่อนจะเข้าสู่วงการก็คือเหมือนนักเรียนก็มีกิจกรรมพิธีไหว้ครู เหมือนคุณครูก็มีงานวันครูที่ต้องไปไหว้ครู ไปขอบครู ไปขอพร ว่าง่ายๆ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองในการที่จะเริ่มต้นทำงาน ก็เห็นศิลปินหลายๆ คน บ่ว่าจะเป็นน้องโซเฟีย น้องฮักแพง นางเอกก้อย หรือพระเอกเข็มทุกคนนะคะ ที่อยู่ในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ โอ้ย บ่แม่นสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะค่ะ เพิ่นไปขอกำลังใจจากปู่สนชัยแน่แม่นบ่ จากไอ้บอสโจ ซ้อนุชแน่ แล้วก็พ่อๆ แม่ๆ หยังก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในวง เพิ่นให้คำอวยพร เพื่อให้ศิลปินแต่ละคนน่ะโด่งดัง มีคนฮักคนแพง แล้วก็ให้การแสดงผ่านลุล่วงไปด้วยดีในแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ ก็ให้กำลังใจสู่ผู้สู่คน โซเฟียอีหล่าน้อยเนาะ ถูกปู่เพิ่นแซวแม่นบ่ ไปนึกว่ามันไปแล่นเป่ายางอยู่ว่าซั่นนะคะ ก็ให้กำลังใจเด้อโซเฟีย ไปเห็นโชว์หนึ่งเพิ่นฮ้องเพลงแทนพี่อุ๋งอิ๋งเนาะ เพราะพี่อุ๋งอิ๋งจะเป็นแขกรับเชิญ แขกรับเชิญในวันที่ 31 นะคะ เพิ่นบ่ได้มาซ้อม น้องโซเฟียก็ขึ้นไปร้องเพลงแทน ก็โอ้ป้าคักอยู่เด้โซเฟียนะคะ ใหญ่เป็นสาวขึ้นหลาย ตัวบักใหญ่ แก้มอุ้ยตุ้ยนะคะ แก้มอุ้ยตุ้ยขึ้นมาจักหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่นเติบโตขึ้นมา หนึ่งอะตามวัยของเพิ่นนะคะ ตามวัยของเพิ่นก็ให้กำลังใจ ถ้ารอชมอยู่เด้อ แล้วก็ไปให้กำลังใจตอนไลฟ์สดข้างเวทีมื้อวาน ป๊าด มีผู้คนเบิ่งอีหล่าน้อยหลายหลาย คุณครูแม่เหมียวก็หนึ่งในนั้นเด้อ รอให้กำลังใจอยู่ค่ะ เฝ้าติดตามการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง การเติบโตทุกมื้อทุกมื้อคือกันค่ะ แล้วบัดนี้ก็ไปเบิ่งของน้องมานะ บัดนี้ มานะเพิ่นก็ส่งต่อชุดนะคะ ให้พี่อาจูบ่ ลองชุดสีชมพู พอดีแอบปานว่าแม่นตัดให้นะคะ แล้วก็ชุดสีน้ำตาล ครูบ่ทันได้เบิ่งคลิปนั้นต่อเด้อว่าเพิ่นได้ต่อบ่นะคะ ก็ใส่พอดีพอดีคือกันนะคะ ก็ส่งต่อชุดค่ะ สำหรับคนที่บ่ทันมีรายได้หลาย บ่ทันมีเงินหลาย ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ส่งต่อ เพราะว่าสิ่งสำคัญของศิลปินก็คือการหนึ่งล่ะเนาะ เสื้อผ้าหน้าผมก็ต้องดูดี เพราะว่าเป็นการเสริมบุคลิก ถึงแม้จะก็บางคนบอกว่าฮ้องเพลงม่วนๆ นะคะ แต่ว่าการแต่งตัวบุคลิกภาพที่บ่ดี มันอาจจะบ่ครองใจพ่อแม่เอฟซีได้ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเฮาอยากให้สมบูรณ์แบบคือหนึ่ง การแต่งกาย บุคลิกภาพ น้ำเสียง ทุกสิ่งทุกอย่างในการเอนเตอร์เทนด้านหน้าเวที ทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบกับตัวเองให้มันลงตัวทุกๆ อย่าง ให้มองทุกมุม มองรอบด้าน 360 องศาเนาะค่ะ 360 องศา เพื่อที่จะให้เจ้าของอะดูดี เป็นจุดเด่นของเจ้าของ ไผมาเบิ่งก็ฮักก็แพงนำกัน แม่นบ่ล่ะคะ นี่คือสิ่งที่คุณครูให้กำลังใจ ก็รอเฝ้าติดตามว่าวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นในเปิดฤดูกาลนี่จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดใด เห็นแค่ฉากแสงสีเสียง อันนี้ก็ถือว่าจุดเริ่มต้นมากะ โอ้ สุดยอดแล้วเนาะค่ะ ก็รอเบิ่งวันจริงว่าเพิ่นเอาข้อบกพร่องที่เพิ่นเห็นมื้อวานนี้มาแก้ไขปรับปรุงเป็นจั่งใด เฮาก็จั่งให้กำลังใจเพิ่นอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ฝากพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีที่ฮักแพงศิลปินก็เข้าไปให้กำลังใจนะคะ ซื้อกลุ่มปิดของเพิ่น เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็โฆษณาไว้ คุณครูก็ติดตามไปแล้ว เพราะว่าอยากเบิ่งคือกันว่าเมื่อเพิ่นเปิดวงมาแล้ว สมค่าคุยเพิ่นบ่ แต่ว่าเห็นตัวอย่างแล้วก็ถือว่า สุดยอดคือกันนะคะ มือจริงจะเป็นแบบใดเนี่ยก็คือให้กำลังใจ เอาฟังเพลงม่วนๆ ถ่ายคลิปนำกันกับคุณครูก่อนไปทำงานนะคะ โชคดีมีชัย เดินทางปลอดภัยสู่คู่สู่คนจ้า สวัสดีค่ะ
ปีนป่ายนั่งร้านอดทนสู้งานมานานแรมปี งานเร่งต้องทำโอที ไปเที่ยวโน่นนี่ของงดทุกอย่าง ค่าแรงมันน้อย ขยันหน่อยค่อยพอมีหวัง วันหนึ่งได้เป็นนายช่าง นายช่างไฟฟ้าคงน่าภูมิใจ ร้อยสายทั้งวันเดินท่อเป็นพันร้อยเส้น สู้ไปอย่างไม่ลำเค็ญ เป้าหมายคือเห็นแสงไฟ แสงไฟสว่าง งานจ้างก็หมดสิ้นไป แต่ว่างานของหัวใจต้องหาต่อไปหลายปี ช่างไฟไร้รัก สาวใดมาทัก เตรียมพร้อม ทุกอย่างล้วนยินยอม เปิดใจให้กันวันนี้ ไม่มีเงื่อนไข ขอให้แค่เป็นคนดี สัญญาจะไม่หลบลี้ รอเธอมาเคียงคู่กาย ช่างไฟคนจนมีไหมหน้ามนมามอง ร่ำรวยคงได้ซื้อทอง ไว้จับจองมั่นหมาย ถ้าได้รับเหมา เธอคงได้เป็นคุณนาย มาเถิดมาเป็นแฟนช่างไฟ สว่างไสวกันทั้งคืน ร้อยสายทั้งวันเดินท่อเป็นพันร้อยเส้น สู้ไปอย่างไม่ลำเค็ญ เป้าหมายคือเห็นแสงไฟ แสงไฟสว่าง งานจ้างก็หมดสิ้นไป แต่ว่างานของหัวใจต้องหาต่อไปหลายปี ช่างไฟไร้รัก สาวใดมาทัก เตรียมพร้อม ทุกอย่ ล้วนยินยอม เปิดใจให้กันวันนี้ ไม่มีเงื่อนไข ขอให้แค่เป็นคนดี สัญญาจะไม่หลบลี้รอเธอมาเคียงคู่กาย ช่างไฟคนจนมีไหมหน้ามนมามอง ร่ำรวยคงได้ซื้อทอง ไว้จับจองมันหมาย ถ้าได้รับเหมา เธอคงได้เป็นคุณนาย มาเถิดมาเป็นแฟนช่างไฟ สว่างไสวกันทั้งคืน